ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมมาดูชมก่อนไปทำงานตอนเช้าครับผม อันนี้จะเป็นไม้ที่ถอนนะ เป็นไม้ในฤดูฝน อันนี้รากจะดูสวยๆนะ อันนี้เป็นไม้ที่ตัดกิ่งแล้วนะครับผมเคย ตัดไปเสียบกับต้นใหม่นะเป็นต้นพันธุ์ขายต้นพันธุ์ อันนี้จะเป็นโพไซดอนนะครับผม อันนี้ดอกกำลังบานสียังไม่ขึ้นต้นที่ถ่ายให้ดูทุกวันนั่นแหละโพไซดอนต้นนี้นะครับผม เอาไปตัดแต่งกิ่งไม้ เอาไปตัดแต่งกิ่งใหม่ได้นะครับผม ทรงดีๆนะสวยนะต้นนี้ ไม้สวยนะต้นนี้ ต้นที่สองต้นใหญ่เลย นะต้นใหญ่ ใหญ่อย่างนี้เลยเนี่ยดอก แจ่มๆเลยนะครับผมดอกแจ่มๆเลยนะ เป็นดอกสองชั้นนะแจ่มๆดอกสองชั้นจัดทนมาก ตัวนี้ก็ตอยใหญ่นะอันนี้ก็เป็นต้นสายแม่พันธุ์เหมือนกันนะเป็นสายแม่พันธุ์เหมือนกัน อ้วนๆตัวนี้จะมีสองสีนะตัวนี้อันนี้จำชื่อไม่ได้นะตัวนี้แต่ว่าดอกสวยนะมือผมสั่น อันนี้จะเป็นปทุมมานะสองสีสองกิ่งในไม้ต้นเดียวกัน แต่ว่าไม้ต้นใหญ่มาก ชุดนี้ไม้ต้นใหญ่ๆนะครับผมนี่ ถอนไว้ให้มันแห้งนะฝนตกชุกมาก ชุดนี้460 บาทนะ สามต้นนี้460 บาทเผื่อท่านไหนชอบไม้แบบต้นใหญ่ๆไปเลี้ยงง่ายๆกัน ก็จะมี ตัวนี้ด้วย อันนี้ไม้ฟอร์มสูงนะฟอร์มดีนะไม้ต้นนี้ ฟอร์มดีในอนาคตเอาไปเลี้ยงแล้วก็ให้ปุ๋ยดี อันนี้เป็นโกลเด้นเยียนะ โกลเด้นเยียต้นสุดท้ายที่บ้านที่มีนะโกลเด้นเยีย ตัวนี้380 บาทนะ ฟอร์มดีนะโกลเด้นเยียตัวนี้380 บาท เพชรบรรณาก็ อันนี้ไว้ฟอร์มดีนะเพชรบรรณา สงสารไม้นะเอาไว้ไม่ได้เพราะว่าต้องขึ้นกระถางใหม่ ไปเลี้ยงใหม่ก็แล้วกัน ไม้ฟอร์มสวยนะไม้ฟอร์มสวยเพชรบรรณาฟอร์มเล็บ ตัวนี้ก็สวย อันนี้ไม้ผลัดใบนะกำลังแตกฟอร์มออกมา เจเมียมใช้ได้หมด ต้นละ360 บาทครับผม ต่อต้นนะต้นละ360 บาท ต่อต้นเผื่อท่านใดสนใจเพชรบรรณาที่สวยไปปลูกไว้หน้าบ้านนะครับผมไปโชว์หน้าบ้านได้เลย อันนี้ตามต้นนี้460 บาท ส่วนต้นนี้โกลเด้นเยียสูงต้นนี้ก็380 บาทนะครับผม ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมฝนตกชุกทุกวันเลยตกทุกวันเลย ก็ขอโทษด้วยนะครับผมยังไม่ได้ส่งเพชรบรรณาให้อยู่สองขั้นเพราะไม้จะชุ่มมาก อันนี้จองไว้ก่อนค่อยนัดวันส่งก็ได้นะ อันนี้ไม้เปียกยังเปียกอยู่ ตัวนี้ส่งได้ ตัวนี้ก็ส่งได้ถอนก็แห้งทันเพราะว่าไม้ถอนจะแห้งทัน เพราะไม้เหล่านี้จะดูช้าหน่อยนะ โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณครับผมแล้วก็สวัสดีครับ